แต่ขอแค่แซ่บๆใช่ไหมครับ
ขอแค่มีความแซ่บความมะนาวเพิ่มขึ้น
ได้ครับ
อืม
สวัสดีครับคอปเปอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่แซ่บล่ะ
สวัสดีครับก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นมาหนึ่ง
สวัสดีครับ
step เปรี้ยวขึ้นมาหนึ่ง step
พี่ฮาร์ดนี่ต้องแรงกว่านี้นะผมว่า
เออ
อ๋อ ฮาร์ดใช่ไหม
ฮาร์ดเลย
โอเค สวัสดีครับฮาร์ดครับผม
เปรี้ยวจริง
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวจริง คือฟังพี่ฮาร์ดเมื่อกี้น้ำลายไหลเลย น้ำลายสอเลย
ต้องไปตรวจคอนิดนึงผมว่าเมื่อกี้เป็นไรเสียง
อ่ะมูจังว่าไงน้องมูจัง
ครับผมนะก็
สวัสดีครับจางซีครับ
เปรี้ยวปรีจริง ๆ มันเหมือนอมมะนาวทั้งลูกไว้ในปากเลยนะเมื่อกี้อ่ะมาดูพี่มาร์คบ้าง
สวัสดีครับ มาร์คริสครับ
เปรี้ยว เป็นไง วันนี้พี่พาสี่คนนี้มารับรองว่าเปรี้ยวเหมาะสมกับชื่องานแน่นอน